สวัสดีค่ะ ถึงช่วงอุ๋งอิ๋ง check sound แล้วค่ะ มื้อนี้ เอฟ ซี มาหลายคัก เต็มสนามแล้วค่ะ ขนาดยังไม่ทำการแสดง ว้าว วันนี้ check sound หอบฝันมาหลังฮ้านค่ะ
เด็กตาดำดำกอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พอ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บวุฒิมสามยังนำเสียงใจที่ มี บอกรักความฝันพร้อมทำทุกอย่างในเส้นทางนี้ จะสุนเก็บป่าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลัง ฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลฝากฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง ฮ้านเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงเริ่มเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง ฮ้าน จ้า ใครที่ชอบมา
มีมีใครทำโทรศัพท์หล่นหายนะครับ ยี่ห้อ ที ดับเบิลยู แซด นะครับมารับได้ที่มิกนะครับ
ทีดับเบิลยู แซด โทรศัพท์ใครหายนะจ๊ะ
อยากประกาศไปนะครับพ่อ ยี่ห้อ ที ดับเบิลยู แซด พ่อประกาศใหม่นะครับ สีดำ
T อะไรนะ
ที ดับเบิลยู แซด
ที ดับเบิลยู แซด สีดำโทรศัพท์มือถือครับของใครหาย
สีดำ รับได้ที่มิกครับ
ไปรับที่มิกซ์เสียงได้นะครับอาจารย์ ชอบมากเพียงเดียว เออพอโจสิเจ็ดลูกสาวสิร้อง โทรศัพท์ใครหายนะจ๊ะ โทรศัพท์ใครหายเดินไปรับที่มิกเสียงนะครับกับพี่มอสได้นะครับ และฝั่งบูธงานหมดหรือยังลูกสาว กะทิสด แท้อร่อยดีรวยทะลุสิบล้านแจกทอง ทั่วไทยนะครับทุกสี่ภาค กับรายการเดินเพลงชิงทุน เออ แจกตลอดนะครับและเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบนะครับแอดไลน์ ยนห่วงครับรับเสื้อสวยๆจากเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ มีแจกแจกหมอนด้วยนะครับ อ่ะขออนุญาตซ้อมเพลงนี้ได้พี่น้องเด้อ ขออนุญาตซ้อมพอดีว่าเอาคือปอกแป๊กปอกแป๊กเนี่ยเพลงซ้อม <laughs> เอาวัวอยู่ บ่มีเวลาซ้อมพี่น้องครับมีแต่ออกงานครับออกงานขออนุญาตซ้อมเพลงเพลงใหม่แต่เพลงใหม่แต่อุ๋งอิ๋งท่านเกิดผมบอกว่า สำหรับพี่น้องที่อยู่ภายนอกรีบเร่งเร็วไวใกล้แล้วใกล้แล้ว
ชอบนะชอบนะรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสวยสายบวบแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องราคงราคารักกันชอบกันไม่ต้องหวั่นเงินตราให้รักจริงๆเถอะจ้ากลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกลองกลิ้งไม่จริงดังว่าจ้าอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา เฮ้เฮ้ ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันทิ้งนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลอิงไม่อ้อนอิงลูกตาแล้วชอบไหมล่ะ ไม่ละละลาหรอกเหรอ ถ้าชอบมาเหอะที่เมียเพลอถึงมา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหม ชอบมาสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องบอกว่าทุกส่วนตึงตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่กลอนิ่งไว้อ้อนอิงลูกตาและชอบไหมล่ะ ไม่ละละลาหรอกเหรอ ถ้าชอบมาเมื่อพี่เมียเพลิดมา ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมาส่วนสัตว์อวบอัดแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สิบสี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบมาชอบมา
อาจารย์ขอพี่อมแอมเพลงหนึ่ง
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณติดตามตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
Test.